สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านไพโรจน์เกษตรฟาร์มคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็พามารับชมครับผม ตั๊กแตนเนาะครับเนาะครับผมสิบกว่ามื้อแล้วพี่น้องอันนี้ครับผมจะเข้าสองอาทิตย์แล้ว สิบสองมื้อครับ เพื่อนๆสิบสองวันแล้ว สังเกตครับ คอกนี้ลงไข่ไป หนึ่งจุดแปด กิโลนะครับเนาะ หนึ่งจุดแปด กิโล โลแปดขีดครับผม ครับกำลังจะใส่เสื้อกั๊ก กำลังสิติดกั๊กแล้วครับ ใส่เสื้อกั๊กก็คือกำลังสิใหญ่กำลังสิเป็นโจรใหญ่แล้วพี่น้องครับผม เพื่อนๆสังเกตดูครับ เพื่อนๆสังเกตดู คันใหญ่กว่านี้ก็สิเห็นชัดกว่านี้ครับสิเห็นลายกว่านี้เพราะว่าอันนี้โตยังน้อยอยู่เนาะครับเนาะเพิ่งหาก็ได้สิบสองมื้อ หาก็ได้สิบสองมื้อถ้าเป็นโตใหญ่ก็ เต็มเบิดแล้วครับผมทั้งขางโคกนะครับขางตามผ่าแยงผ่าแยงที่อยู่เต็มเบิดครับผมที่เกาะเต็มไปเบิดเลย อันนี้ทำคอกใหญ่นะครับในคอกใหญ่ อันนี้กว้างสามครับผม กว้างสามเมตรยาวหกเมตรสูงสองเมตรครับ เป็นคอกที่ใหญ่ แล้วก็ อยู่ข้างล่างอีกครับผมอยู่ข้างล่างก็อีกหนึ่งคอก คอกนั้นเพิ่งทำเสร็จครับก็รอเอาไข่ชุดนี้ลงไปครับ รอเอาไข่ชุดนี้ลงไป เดี๋ยวก็เดือนครับเดือนกับห้ามื้อก็เริ่มวางไข่ ก็สิได้ไข่จากคอกนี้ครับผมลงไปใส่ตูคอกล่างที่เฮ็ดใหม่อยู่ข้างล่าง ขอบคุณผู้สนับสนุนเนาะครับเนาะครับผมขอบคุณผู้สนับสนุน ทุกทุกด้านเนาะครับขอบคุณผู้สนับสนุน ที่ส่งเสริมเนาะครับเนาะครับผมการเลี้ยงตั๊กแตนของไพโรจน์เกษตรฟาร์มเนาะครับเนาะ ก็ได้มีคอกใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งคอกเป็นคอกใหญ่ครับตัวนั้นก็ดีคอกใหญ่ครับผมกว้างสามยาวหก สูงสองเหมือนกันครับ สังเกตเบิ่งพี่น้อง ครับพี่น้องได้มารับชมเนาะครับเนาะ ตอนนี้สิบสองวันครับสิบสองวัน หลายครับพี่น้องหลายครับ หลายอีหลีครับ อันนี้ก็เอาอาหารเสริมเขามาให้ครับอาหารเสริมเป็นรำข้าวอ่อนเหมือนเดิมครับ หญ้านี่ก็เอาจากสามสี่มื้อครับผมสี่มื้อก็เก็บออกเท่านึงครับผมเป็น ก้านหญ้าต้นหญ้าที่ตั๊กแตนกินหมดเนาะครับเนาะครับผมกินหมดแล้วก็สิได้เก็บก้านออกสามสี่วันก็ทำความสะอาดคอกหนึ่งครั้งครับ ของไพโรจน์เกษตรฟาร์มนี่ก็จะเน้นเน้นเป็นลำเนาะครับเนาะครับผมรำข้าวอ่อนครับ ช่วยให้ตั๊กแตนโตไวครับผมสังเกตสิบสองมื้อพี่น้องครับผมสิบสองวัน ใส่เสื้อกั๊กแล้วนะครับเนาะครับผมไม่เกินยี่สิบสามวันถึงยี่สิบสี่วันเนาะครับเนาะครับผมก็ติดปีกครับผมเริ่มติดปีกทยอยติดปีก เพราะว่าได้กินรำข้าวอ่อนครับผม โปรตีนสูง พี่น้องมาเลี้ยงใส่กันเบิ่งเด้อครับเด้อครับผมเพื่อนๆมาเลี้ยงเลี้ยงใครที่เลี้ยงตั๊กแตนก็ทดลองเบิ่งครับผมทดลองดู เอารำข้าวให้กินครับผมตั๊กแตนจะติดปีกไวกว่าปกตินะครับเนาะครับผมติดปีกไวกว่าที่เรา เลี้ยงหญ้าคือครับผมหญ้าก็ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ให้นะครับเนาะครับผมก็เป็นหญ้าหวานคือเก่าพี่น้องครับผมหญ้าหวานเหมือนเดิมเนาะครับเนาะ ก็เป็นหญ้าหวานเหมือนเดิม จะได้มีโปรตีนทั้งสองอย่างแต่ของผมมีหญ้านี่ผมบ่ได้ให้หลายครับผม หมู่เพิ่นเลี้ยงมื้อละเจ็ดแปดสิบโลมื้อละร้อยโลหญ้าทางของผมให้วันละสิบกิโลเนาะครับเนาะครับผมหญ้ามื้อละสิบโลพี่น้องครับผม วันละสิบโล จะเน้นเป็นรำข้าวครับผมเน้นเป็นรำข้าวอ่อน ตัวกระโตไวครับผมแข็งแรงเนาะครับเนาะครับผมเอาครับผมก็ ไม่มีอะไรมากมายเนาะครับเนาะครับผมก็พามารีวิวตั๊กแตนครับผมคอกตั๊กแตนใหญ่เนาะครับเนาะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะครับผมไพโรจน์เกษตรฟาร์มก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับเด้อครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณอีกครั้งสำหรับ ผู้สนับสนุนเนาะครับเนาะครับผมทุกทุกด้านเลยนะครับเนาะครับผม ขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยครับเด้อครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง